สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องราวจากหลบหนีจากความมืด บทที่ 91 ถึง 95 นะครับ เป็นช่วงที่ตัวละครของเราซันนี่เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เรียกว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลย บนเกาะต้องคำสาปแห่งนั้น
ใช่ค่ะ เปิดเรื่องมาก็คือตึงเครียดสุดๆ เลย ซันนี่กำลังพยายามโน้มน้าวเนฟิสที่ความจำเสื่อมอยู่นะคะ ว่าไอ้ต้นไม้ที่ดูเหมือนจะดี ดูเหมือนปกป้องพวกเขาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือกับดักคือหายนะเลย
แต่เนฟิสไม่เชื่อเลย มองว่าซันนี่เสียสติไปแล้ว แล้วก็เข้าโจมตีทันที
ใช่ค่ะ เร็วมากคือซันนี่ที่คิดว่าตัวเองก็เก่งขึ้นมาเยอะแล้วนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ดาบก็มาจ่อคอแล้วค่ะ มันเห็นภาพความต่างชั้นของพลังชัดเจนจริง
สู้ไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ จนกระทั่งซันนี่เค้นชื่อ 3 ชื่อออกมาแอสเตอร์ซองเวลพอเอ่ยชื่อนี้ปุ๊บ
ๆ บรรยากาศเปลี่ยนเลยค่ะ แววตาเนฟิสเปลี่ยนไปทันที เราก็ถามเรื่องโดเมนขึ้นมา ซึ่งเป็นคำที่แบบซันนี่ไม่เข้าใจเลยตอนนั้น
ไม่เข้าใจแต่ว่าคำพูดพวกนั้นมันก็เหมือนไปสะกิดอะไรบางอย่างทำให้เนฟิสยอมหยุดฟังอย่างน้อยก็แป๊บหนึ่งอะนะ พวกเขาก็เลยรีบเลย เตรียมตัวหนี แคสซีก็เรียกคาถามา
อืม ทั้งสามคนก็ลงเรือที่ทำจากกระโหลกปีศาจซันนี่ก็แอบวางเทียนไว้ด้วยนะ กะว่าแบบขอเผาต้นไม้ล้างแค้นสักหน่อยก่อนไป
แล้วก็คิดในใจว่าจะต้องกลับมาแกร่งกว่าเดิมให้ได้ ซึ่งตรงเนี้ยแคสซีเหมือนจะรับรู้ความคิดเขาได้ด้วย มีท่าทีแปลกๆนิดหน่อย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรสักอย่างเลย
แล้วการเดินทางในทะเลมืดก็เริ่มขึ้นจริง ๆ ครับ มันมืดสนิทไปหมด ไม่มีดาวไม่มีอะไรเลย มีแค่ภาพหอคอยโลหิตในหัวซันนี่ที่ใช้แทนเข็มทิศ บรรยากาศตอนนั้นมันคงแบบเวิ้งว้างน่าดูเลย แล้วก็กลัวสิ่งที่อยู่ใต้น้ำด้วย
พอออกมาไกลพอสมควรแล้ว อิทธิพลของต้นไม้ก็ค่อยๆ จางลง ซันนี่ก็ได้สติกลับมาเต็มที่ขึ้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ พอสติมาเต็มร้อยก็ยิ่งเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้มันบ้าคลั่งมันอันตรายสุดๆ ไปเลย
ลอยอยู่กลางทะเลมืดๆบนเรือกระดูกเนี่ยนะ
ใช่เลย
แล้วระหว่างที่กำลังแบบสับสนสับสนอยู่นั่น แคสซีก็เดินเข้ามากอดขอบคุณซันนี่ทั้งน้ำตาเลย
ทำเอาซันนี่ไปไม่เป็นเลยค่ะ แต่ในช่วงที่พอมีเวลานิดหน่อย เขาก็เริ่มคิดทบทวนสิ่งที่ได้มานะ ทั้งดาบเล่มใหม่ เศษเสี้ยวรัตติกาลแล้วก็พลังแฝงใหม่ๆ ไอประกายแห่งทวยเทพกับสายเลือดซาน ที่รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เห็น
รวมถึงเรื่องของเนฟิสด้วย ทั้งเกราะที่เธอให้แคสซี่ เรื่องความทรงจำสายเลือด หรือไอ้คำว่าโดเมนอีก มันชัดเจนว่าเธอรู้เรื่องคาถาลึกกว่าคนอื่นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ปริศนามันเยอะมาก
แต่ว่าความสงบมันอยู่ได้ไม่นานจริง ๆ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ จู่ๆก็
ตุ้ม หนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะโผล่มาจากไหนไม่รู้ ฟาดใส่เรือเต็ม
เรือแตกกระจายเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ เนฟิสถูกดึงลงไปใต้น้ำซันนี่ก็กระเด็นตกทะเลไปเหมือนกัน
ๆ มันคือความโหดร้ายของทะเลต้องคำสาปของจริงเลยค่ะ ไม่ให้เวลาเตรียมใจอะไรทั้งนั้น
ท่ามกลางความมืดใต้น้ำ ความสิ้นหวัง ซันนี่มองเห็นมือหินยักษ์อยู่ลิบๆ นั่นคือทางรอดเดียว แต่เขาก็ชะงักไปแวบหนึ่งคือ จะหนีไปคนเดียวเลยไหม หรือจะกลับไปหาแคสซี่
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ สัญชาตญาณมันบอกให้หนีเพื่อเอาตัวรอดอยู่แล้ว แต่ซันนี่เปลี่ยนไปแล้ว เขาเลือกที่จะดำดิ่งกลับลงไปอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเหตุผลอะไรเลย แต่เพราะความรู้สึกข้างในมันบอกว่า เพราะฉันต้องการแค่นั้นเลย
มันดิบๆ แต่ทรงพลังมาก เขาใช้สัมผัสเงาควานหาในความมืดจนเจอแคสซี่กำลังถูกหนวดเล็กๆ ลากลงไปลึกกว่าเดิม ก็เข้าต่อสู้ใต้น้ำแบบทุลักทุเลสุด
ยากมากค่ะ แต่สุดท้ายก็ใช้ดาบใหม่นั่นตัดหนวดได้สำเร็จ แต่ว่าอากาศหายใจกำลังจะหมดแล้วทั้งคู่เลย
ๆ ใช่ กำลังจะแย่แล้ว ทันใดนั่นเอง มีแสงสีขาวสว่างวาบมาจากข้างล่าง สว่างมากๆ สว่างจนแสบตาไปหมด
แสงนั่นทำให้หนวดปลาหมึกยักษ์เหมือนเจ็บปวดทรมานบิดเบี้ยวไปเลย มันเปิดช่องว่างพอดี
ซันนี่เลยรีบคว้าตัวแคสซี่ที่ใกล้จะหมดสติแล้วพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำได้สำเร็จ ทั้งคู่ก็ตะเกียกตะกายไปจนถึงมือหินยักษ์ได้ แบบว่าหมดสภาพหมดแรงจริง ๆ ครับ นอนแผ่กันอยู่ตรงนั้นเลย แต่ซันนี่ยังไม่ทันได้พักเลย ก็ต้องเจ็บปวดอีก เพราะข้อบกพร่องของเขา มันบังคับให้พูดความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับเนฟิสออกมา
การถูกบังคับให้ยอมรับความจริงที่เจ็บปวดนี่ มันเป็นอะไรที่แบบน่าเห็นใจตัวละครนี้จริง ๆ ค่ะ
แต่แล้วเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อที่สุดก็เกิดขึ้น เนฟิส เธอลากตัวเองขึ้นมาบนมือหินได้เหมือนกัน แต่สภาพที่เห็นคือ อื้อหือมันพูดไม่ออกเลยครับ ร่างกายฉีกขาด กระดูกหัก เละไปหมด อวัยวะภายในทะลักออกมา คือมันเป็นภาพที่น่ากลัวแล้วก็สิ้นหวังมาก
ใช่ค่ะ สภาพแบบนั้นคือ ไม่มีทางรอดแล้วสำหรับคนธรรมดาไม่มีทางเลยจริง ๆ
แต่จู่ๆ เปลวไฟสีขาวก็ลุกพรึบขึ้นมา ท่วมร่างเธอเลย แสงสว่างจ้ามากๆ แล้วมันก็เริ่มเหมือนหลอมรวมซ่อมแซมร่างกายที่แหลกสลายไปเมื่อกี้ อย่างน่าอัศจรรย์เลย
กระดูกที่หักก็ต่อกัน เนื้อเยื่อก็สร้างขึ้นมาใหม่ แม้แต่ส่วนที่ขาดหายไปก็ก่อตัวขึ้นมาจากเปลวไฟนั่นเองค่ะ ก่อนที่แสงจะดับวูบไปแล้วเธอก็หมดสติ
มันเป็นพลังฟื้นฟูที่แบบเหนือธรรมชาติจริง ๆ ครับ น่าทึ่งแต่ก็น่ากลัวไปพร้อม ๆ กัน โดยเฉพาะแววตาตอนนั้นที่ดูว่างเปล่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
อืม น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นเนฟิสก็หลับไป 2 วันเต็ม ๆ ครับ พอฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่า เธอจำเหตุการณ์ตอนเกือบตายไม่ได้เลยจำได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ซันนี่นี่คงโล่งอกแบบสุดๆ ไปเลยนะคะ แล้วเขาก็ชี้ให้เธอมองไปข้างหลัง
ที่นั่น กำแพงหินสีเทาใหญ่ ๆ ของปราสาทมนุษย์ ตั้งตระหง่านอยู่บนขอบเหว พวกเขารอดแล้ว มาถึงที่หมายแล้ว
ถึงแล้วค่ะ แต่การเดินทางจริง ๆ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ เพราะปริศนาทุกอย่างยังอยู่ครบเลย ทั้งพลังของเนฟิส ชื่อสามชื่อนั่น โดเมนแสงสีขาวปริศนานั่นอีก แล้วก็ลางสังหรณ์แปลก ๆ ของแคสซี่
การที่รอดจากประสบการณ์เฉียดตายแบบสุดขั้วมาด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการที่ซันนี่กับแคสซี่ ได้เห็นพลังที่แท้จริง อันน่าสะพรึงกลัวของเนฟิสแบบเต็มเต็มตา มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็เส้นทางของพวกเขา3คนยังไงต่อไป อันนี้คือคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ในเล่มหนึ่งเลยนะครับ น่าติดตามมากๆครับ